ตุรกีผนึกซาอุดีอาระเบียค้านแผนสหรัฐอังกฤษคุมปาเลสไตน์หลังจบศึก ข้อตกลงหยุดยิงปาเลสไตน์โดยสหรัฐและอาหรับกำลังเดินหน้านะคะผลักดันในสหประชาชาติเอาเข้าที่ประชุม UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ จะผลักดันให้เป็นทางการ แต่ทางฝ่ายอาหรับตัดทางก่อน จัดประชุมตุรกีกับซาอุดีเป็นแกนนำนะคะเปิดประชุมที่อิสตันบูล และออกเป็นมติร่วมแถลงจุดยืนหนุนสิทธิชาวปาเลสไตน์ปกครองตัวเอง และระบุอีกว่าปาเลสไตน์ต้องได้เข้าร่วมในกองกำลังรักษาสันติภาพดูแลประเทศของตัวเองหลังสงบศึกด้วย ตุรกีและพันธมิตรอาหรับรายใหญ่นะคะ6รายเลยออกแถลงการร่วมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองหลังการประชุมเจรจาในอิสตันบูลประเทศตุรกีสิ้นสุดลง ระบุชัดอนาคตของกาซาต้องนำโดยปาเลสไตน์หลีกเลี่ยงระบบการปกครองแบบใหม่ คนพูดให้สัมภาษณ์เป็นทางการคือ ฮาคานฟิดานเขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีนะคะ กล่าวหลังการเจรจาว่า หลักการของเราคือชาวปาเลสไตน์ต้องปกครองชาวปาเลสไตน์และดูแลความปลอดภัยของพวกเขาเอง ชุมชนระหว่างประเทศควรเป็นฝ่ายสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทั้งการทูตสถาบันและเศรษฐกิจ ไม่มีใครสนับสนุนหรืออยากเห็นระบอบการปกครองแบบใหม่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์ พูดจริงๆก็คือไม่ให้คนอื่นมาปกครองว่างั้นเองควรจะเป็นสิทธิของชาวปาเลสไตน์ในการปกครองตัวเอง ฟิดานยังบอกอีกว่าขณะนี้เราเข้าสู่ขั้นตอนที่วิกฤตอย่างยิ่งเราไม่ต้องการให้การล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาเกิดขึ้นอีก เขาย้ำว่า7ชาติอาหรับสนับสนุนแผนการให้ชาวปาเลสไตน์ควบคุมความปลอดภัยและปกครองฉนวนกาซา ฟิดานหารือกับคณะผู้แทนฮามาสด้วย นำโดยคาเรอัลฮายาเขาเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจาของฮามาสสุดสัปดาห์นี้ก็มีการคุยกัน เขาบอกว่าขบวนการอิสลามพร้อมจะมอบพื้นที่กาซาให้กับคณะกรรมการของปาเลสไตน์ ความพยายามในการปรองดองระหว่างฮามาสกับฝ่ายปกครองของปาเลสไตน์ที่มีฐานอยู่ในเวสต์แบงก์และอดีตนั้นเป็นคู่แข่งกัน ตอนนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะเขายืนยันว่าเขาเป็นตัวเชื่อมและกำลังประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งที่จริงก็ไม่ใช่แค่ ตุรกีนะซาอุดีก็กล่อม เขากล่าวว่าความสามัคคีระหว่างปาเลสไตน์จะทำให้ตัวแทนของปาเลสไตน์ในชุมชนระหว่างประเทศนั้นแข็งแกร่งขึ้นพูดจริงๆทั้งตุรกีและซาอุดีบอกฮามาสเขายอม เขาปลดอาวุธก็ได้แต่อิสราเอลต้องปลดอาวุธต้องถอนทหารนี่เป็นเงื่อนไขที่ เงื่อนไขของระยะ2มันไม่ลงตัวเพราะอเมริกาไม่พูดเรื่องนี้ ไม่ระบุเรื่องถอนทหารอิสราเอลเพียงแต่แปรรูปทหารอิสราเอลมาเป็นกองกำลังสันติภาพซึ่งทางฝั่งอาหรับไม่เห็นด้วย ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีรเจป ตอยเอป อาร์โดกัน เขาบอกว่าฮามาสมุ่งมั่นที่จะยึดมั่นตามข้อตกลงสงบศึก เรียกร้องให้รัฐมุสลิมมีบทบาทนำในการฟื้นฟูฉนวนกาซา ตุรกีเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าแผนการฟื้นฟูที่เตรียมไว้โดยสันนิบาตอาหรับและ OIC คือองค์กรร่วมมือโลกอิสลามนะคะควรได้รับการดำเนินการทันที คือประกาศจุดยืนนะ ไม่ใช่คนนอกจากฝั่งยุโรปมาคุมมาเทคโอเวอร์ประมาณนั้น ฟิดานยังบอกอีกว่าเรื่องสำคัญที่กองกำลังรักษาเสถียรภาพระหว่างประเทศจะต้องจัดตั้งขึ้นในนามสหประชาชาติ และจะทำหน้าที่คอยติดตามการหยุดยิงในฉนวนกาซาเขาเห็นด้วยตามแผนของทรัมป์แต่ อาหรับและปาเลสไตน์ต้องเข้าควบคุมดูแล และจะต้องมีอำนาจกำหนดโดยมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและกรอบการทำงานเพื่อความชอบธรรมมันต้องชัดเจน ว่ามาคุมแล้วมีอำนาจทำอะไรได้บ้าง เทลอาวีฟคัดค้านอย่างหนักเลยค่ะว่าไม่อยากให้ตุรกีเข้ามามีส่วนร่วมในกองกำลังรักษาเสรีภาพในปาเลสไตน์ ทีมบรรเทาทุกข์ของตุรกีนะคะถูกสตั๊ก สกัดไว้ชายแดนไม่ยอมให้เข้าไปช่วยคนกาซาทุกวันนี้ยังอยู่เลยมีทั้งอุปกรณ์ในการที่จะไปขุดศพ ช่วยฮามาสช่วยอิสราเอลเองนั่นนะหาศพของทหารอิสราเอลหรือ ที่ถูกจับและถูกสังหารเนื่องจากอิสราเอลถล่มเอง ไม่ยอมค่ะยัง stuck อยู่ที่ชายแดน ขณะนี้สหรัฐได้เผยแพร่ร่างมติของสหประชาชาติที่เสนอให้จัดตั้งคณะกรรมการสันติภาพบริหารจัดการปาเลสไตน์ในช่วงเปลี่ยนผ่านระบุกลไกการฟื้นฟูปาเลสไตน์จะได้รับทุนจากผู้บริจาคซึ่งส่วนใหญ่ก็คืออาหรับร่ำรวยนั่นแหละค่ะที่ ลงนามการันตีการหยุดยิงนั่นแหละ กองกำลังรักษาเสถียรภาพระหว่างประเทศมีอำนาจกำหนดระยะเวลาไว้2 ปี บริหารและปลดอาวุธในฉนวนกาซานี่แหละค่ะตัวนี้แหละที่จะต่างกันเพราะถ้าอเมริกาเนี่ยจะเน้นปลดอาวุธฮามาสไม่พูดเรื่องถอนทหารอิสราเอลออกจากปาเลสไตน์ไม่พูดว่าปลดอาวุธกองกำลังเถื่อนที่อิสราเอลจ้างมา คุมในปาเลสไตน์เพื่อสู้กับฮามาสนี่แหละค่ะที่ยังไม่ลงตัว หัวข้อเดิมนั้นกองกำลังนานาชาติจะมีสหรัฐและสหราชอาณาจักรนำนะคะ ฝั่งอาหรับเขาเรียกมา take over ว่างั้นเถอะ แต่ฝ่ายบริหารปาเลสไตน์ตามแผนทรัมป์ตอนต้นน่ะเอาโทนี่แบลร์มาจากสหราชอาณาจักรให้ตำแหน่งข้าหลวงใหญ่คุม ข้าหลวงใหญ่คุมอย่างนี้มันก็เป็นรูปแบบแบบ อาณานิคมสิคะ อาหรับไม่รับ ทางตุรกีและทีมอาหรับประชุมและแถลงการแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยค่ะ ทางสหรัฐจึงปรับร่างเงื่อนไขคณะบริหารให้มีชาวปาเลสไตน์ให้มีชาติอาหรับเข้ามาร่วมด้วย คือก็ยอมโอนอ่อนตามอาหรับไม่งั้นมีสิทธิ์ได้ฉะกันแน่ กองกำลังนานาชาติต้องมีชาติอาหรับและชาติมุสลิมเข้าร่วมเป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้ที่รอคาอยู่ก็คือตุรกีจะมา อินโดนีเซียจะมา แต่โคลัมเบียอาสาด้วยนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าอิสราเอลจะค้าน แต่พอต้องไปดูในสหประชาชาติ อิสราเอลค้านไม่ยอมรับตุรกี ส่วนสหราชอาณาจักรเนี่ยเตรียมละจะส่งทหารเข้าคุมกาซา จุดนี้แหละ ที่ยังไม่ตรงกันกำลังถกกันอยู่ที่สหประชาชาติ จับตาค่ะ มติสหประชาชาติ และผลการประชุมว่าจะออกมาในรูปแบบไหน กองกำลังตุรกีจะได้เข้าร่วมรักษาสันติภาพในปาเลสไตน์หรือไม่ ที่สำคัญในทางปฏิบัติตอนนี้ อิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีปาเลสไตน์ จับกลุ่มและยึด พื้นที่บ้านของชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ทุกวัน มีการพึ่งตัวเองของนักรบต่อต้านในแต่ละจุด มีการปะทะกันบ้างประปราย ทุกครั้งอิสราเอลก็จะออกมาโวยวายสื่อนะคะ ว่าฮามาสละเมิดหยุดยิง แต่เซ็นเซอร์ข่าวที่อิสราเอลสังหารจับกลุ่มยึดบ้านชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ สื่อของฝ่ายปาเลสไตน์นะออกมารายงานทุกวัน ว่าทุกๆชั่วโมงจะมีเด็กปาเลสไตน์ถูกสังหาร ทั้งๆนี่คือระยะหยุดยิงนะ แต่ในฝั่งที่การันตีเนี่ยไม่พูดอะไรเรื่องนี้เลย ตอนนี้ที่เวสต์แบงก์และเยรูซาเล็มมีการละเมิดทุกวัน สิ่งเหล่านี้มันปิดบังไม่ได้ แม้จะเซ็นเซอร์ข่าว กระแสต่อต้านอิสราเอลในประเทศต่างๆ เลยยิ่งเพิ่มมากขึ้น เพื่อกดดันให้อิสราเอลหยุดศึกปาเลสไตน์อย่างแท้จริงให้ได้ค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด